บริษัทพิบูลชัยน้ำพริกเผาไทยแม่ประนอมจำกัดร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนแถลงข่าวการจัดงานออกร้านคณะภริยาทูตครั้งที่ ห้าสิบสี่ ซึ่งเป็นงานแสดงสินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าหัตถกรรมท้องถิ่นและสินค้าไทยที่มีคุณภาพมากมาย โดยบริษัทพิบูลชัยน้ำพริกเผาไทยแม่ประนอมจำกัด ร่วมนำผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอมทั้งน้ำพริก น้ำจิ้มไก่และผลิตภัณฑ์ใหม่ๆอีกหลายชนิดเข้ามาร่วมงานในครั้งนี้
บริษัท พิบูลชัย น้ำพริกเผาไทย แม่ประนอม จำกัด มีความภาคภูมิใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมงานออกร้านคณะภริยาทูตครั้งที่ ห้าสิบสี่ ครั้งนี้ โดยทางบริษัทได้นำผลิตภัณฑ์มาหลากหลายชนิด เช่น น้ำจิ้มไก่ น้ำพริกเผา และผลิตภัณฑ์อื่น ๆ มาจัดจำหน่ายในงาน โดยขอมอบรายได้ทั้งหมดที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์ในงาน โดยไม่หักค่าใช้จ่ายให้กันกับสภากาชาดไทยด้วยค่ะ
งานออกร้านคณะภริยาทูตครั้งที่ ห้าสิบสี่ จัดขึ้นวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สยามพารากอนฮอลล์ ชั้น ห้า